ใช่แล้วครับ นี่คือ All New Honda CR-V Generation ที่ 6 ครับ เป็นตัวที่ทุกคนรอคอยกันเลยนะครับ หลังจากมีการทดสอบวิ่งเจ้าตัว All New Honda CR-V Generation ล่าสุด คาดว่าจะวางจำหน่ายในปี 2022 นะครับ ภาพนี้เป็นภาพจำลองจากศิลปินนะครับ เป็นภาพดิจิตอลที่เขาทำไว้ เราจะได้เห็นชัดเลยว่าตัวถังครับมีความสวยงามคล้ายคลึงกับ HR-V พอสมควร แต่ก็แน่นอนนะครับเป็น CR-V จะมีขนาดใหญ่กว่าเยอะเลยครับ แล้วก็การออกแบบด้านหน้าด้านท้ายนะครับ มันสวยงามมากๆครับ และภาพนี้นะครับเป็นรถต้นแบบที่ถูกพรางตัวจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงขนาดตัวถังให้ใหญ่ขึ้น ฝากระโปรงหน้ายื่นออกมาเล็กน้อย กระจังหน้าแบบใหม่ ตัวถังรถนะครับดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟเป็นแบบ LED เห็นได้ชัดว่าไฟหน้านะครับดูเล็กและก็เรียวมากขึ้นเยอะเลยครับ มีการเปลี่ยนตำแหน่งของกระจกมองข้างใหม่ด้วย ในภาพนี้เราจะเห็นว่ากระจังหน้าใหม่นะครับเป็นสีดำลวดลายสวยงามนะครับของกระจังหน้ามีการออกแบบที่ลงตัวเลยครับ ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ ไฟที่เป็น Daytime Running Light เหมือนจะมีแบบ 2 เส้นด้วย กันชนหน้าเป็นสีดำลายไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ดูดุดันใช้เล่นเลย มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดใหญ่ 5 ก้านคู่มาดีเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายคล้ายกับตัวปัจจุบันที่เป็น CR-V ในบ้านเรานะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเยอะเหมือนกันทำให้รถนะครับดูมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นเลยครับ ซึ่งคันนี้นะครับจะมาในรูปแบบ 3 แถวและก็ 7 ที่นั่งด้วย เราไม่สามารถมองเห็นภายในห้องโดยสารได้นะครับ ในรถที่เขามาทดสอบวิ่ง แต่แน่นอนว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม และหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลโฉมใหม่แล้วครับ และถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตนะครับ ผมจะมาบอกเพื่อนๆก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ